สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้กลับมาพบกับ Divaz Gamer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับเกม Widiland นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมแนวปลูกผักนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว ปลูกผักปลูกผลไม้นะครับ แล้วก็ สามารถเอิร์นออกมาเป็นเงินจริงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีวิธีการนะครับ ก็คือเรามีกระเป๋า MetaMask นะครับ แล้วก็กดที่ My Account แล้วก็ แลกเปลี่ยนเหรียญตัวนี้เข้ามาในเกมได้ WSO นะครับ แล้วกด confirm เหรียญตัวนี้ก็จะมาอยู่ในเกม เหมือนกันครับ หรือว่าถ้าเราจะขายเรากด Withdraw Option เดียวกันครับ คือเราสามารถเอาไปขายได้เหมือนกัน โดยตัวเกมนะครับจะแบ่งแยกเป็น ตัวละครที่จะเป็น ตัว ปลูกผักครับ ก็คือตัวที่ถือจอบ แล้วก็ตัวที่เลี้ยงสัตว์ก็จะถือกระป๋อง แล้วก็ตัวที่ทำอาหารครับ ก็จะเป็นถือไม้ เหมือนช้อนนะครับ <coughs> ก็คือจะสามารถปรุงอาหารได้ครับ วิธีการเล่นครับ เราก็จะดูจากตัวนี้ครับ Daily Face นะครับ เขาจะมีให้วันหนึ่ง วันละ 5-6 เฟส พอเราทำเสร็จเราก็จะได้เหรียญตัวนี้มาครับ แต่ตอนนี้อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เฟสนี้เมื่อเราทำครบของ ที่เขาต้องการเราก็จะได้เหรียญมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ Face Order เมื่อเราทำเสร็จเราจะได้ EXP เพื่อผ่านเลเวลต่อไปเรื่อยๆทำให้ เราสามารถ ซื้อของหรือว่าทำของได้มากขึ้นครับ ตอนนี้เรามีอยู่นี่คือแปลงที่1ของเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะมี เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ก็สมมติเอาคนมา1คนครับ แล้วก็ให้อาหารมัน เนี่ย30 นาทีเราก็จะได้ไข่ออกมา อันนี้มีเลี้ยงวัวเราก็ให้อาหารปุ๊บ แล้วเราก็จะได้นมมา มีเลี้ยงแกะ อาหารแกะเป็นแครอทครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าแครอทโตอย่างโอเค แครอทโตละ เก็บแครอทมา ดึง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  เก็บมา เอามาให้แกะ ปุ๊บ อีก30 นาทีเราก็จะได้ขนแกะ อันนี้เราได้น้ำตาลนะครับ น้ำตาล เราจะต้องเอา ไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้ เอามาทำน้ำตาล แต่คือเรามีแล้วนะครับ เราก็ให้มันผสมได้เลย เดี๋ยวก็จะมีคนทำ อันนี้มีป๊อปคอร์นด้วยเราก็เก็บข้าวโพดไป เก็บข้าวโพดแล้วปลูกเข้าไปใหม่ แต่เราได้ส่วนที่เหลือมาเราก็ไปทำป๊อปคอร์นเลย อันนี้เสื้อเสร็จละเก็บเสื้อก่อน อันนี้ phase ตัวนี้เสร็จเราก็จะได้เหรียญเห็นไหม เล่นไม่ยากครับก็เล่นตามเนื้อเรื่องว่า เขาต้องการอะไรบ้างแต่ละ phase แต่ละ phase ไปครับ อย่างนั้นไหนที่เราไม่สามารถทำได้หรือว่ามันเยอะเกินกำลังเราก็สามารถ delete ออกไปอีก10นาทีมันก็จะสุ่ม phase ใหม่มาให้ครับ แบบนี้ ดูกัน ทอผ้าไป ไอติมด้วยเหรอ อันนี้มีป๊อปคอร์นแต่ว่าตัวนี้สตรอเบอรี่เราจะหมดเลยดิ เอาไงดีอะ เอาใครสักคนมาลองทำมากัน เนี่ยครับ อันนี้เราก็ทำไปได้เรื่อยๆนะ มันก็จะทำให้ storage ของเราขึ้นลงลดลงได้ ไม่เต็มครับ เพราะไม่งั้นนะถ้า storage เราน้อยเกินไปครับพอเวลาเต็มเราจะไม่สามารถกระดิกหรือไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เลย เกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ก็ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า เพราะว่าตัวละครที่เราได้มามันจะน้อย แล้วก็ ถ้าสายเติมนิดหน่อยครับก็ซื้อตัวละครมาช่วย มันก็จะทำให้เราไปได้ไวมากขึ้นครับให้เลเวลเราสูงได้มากขึ้น อันนี้เวล16แล้วอยู่ ไวเดียนเหนือ ปึ๊บนี่ได้ครับกดมาครับยอดไป อีก3นาทีเก็บนมได้ ตรงนี้ครับเรามี XP ต่อแต่ละเฟสด้วยเห็นปะ101 XP แบบนี้ครับ และนี่คือ XP ที่เราต้องใช้ตอนนี้ 5,000 คือเราต้องทำเฟสไปเรื่อยๆเพื่อในการผ่านแต่แรกๆมันก็จะง่ายอยู่นะไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์หรือไม่ได้ใช้ของเยอะประมาณนี้ นี่เราโมเวลได้ประมาณนึงละ โดยแต่ละแปลงครับ มันก็จะมี ปลูกได้ไม่เหมือนกันด้วยนะอย่างอันนี้ก็จะปลูกได้ประมาณมีข้าวข้าวโพด แล้วก็มีอ้อยครับ ส่วนอันนี้มันจะเหมือนกันอันแรกเพราะว่า คล้ายๆกัน แปลงระดับเดียวกัน อันนี้แปลงสูงมาหน่อยตัวนี้จะปลูก แครอท มะเขือเทศแล้วก็มันฝรั่ง ครับ ส่วนอันนี้แปลงระดับสูงขึ้นมาอีกก็จะมี ข้าวบาเล่มั้งแตงโม อันนี้ผักกาดเหรอ หรือหัวหอม ประมาณเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร onion หัวหอม ไม่ใช่นี่นะ ประมาณสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ดูจากรูปก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปเช็คกันว่ามันชื่อว่าอะไร ดึงดึงดึง แครอทเหรอ cotton อ๋อกระเทียมโอเคโอเค โทษโทษโทษ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรเนาะ นี่ ชิค ไม่แน่ใจอันนี้ไม่ค่อยคุ้น ยังไงก็ทำความเข้าใจไม่ยากครับเกมนี้ก็คือ เหมือน เก็บของเก็บทุกๆอย่างมาเพื่อให้ผ่าน phase ไปเรื่อยๆพอผ่าน phase ได้ครับเลเวลตัวละครเราก็จะสูงไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้ ของชิ้นใหม่ เนี่ยครับมาให้เราได้ทำเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไป เราก็จะสนุกกับมันได้ด้วยเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเจอเกมใหม่อะไรยังไงติดตามกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ